วันนี้ขวัญจะพาทุกคนมาพักกันที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ ฟาร์มสเตย์อีกหนึ่งที่ในอำเภอปากช่องที่มองไปทางไหน ก็จะรู้สึกถึงแต่ความออร์แกนิก มีการปลูกผักทำนาโดยไม่ใช้สารเคมี และที่นี่นะคะ ยังนำผลผลิตที่ได้มาเป็นวัตถุดิบหลักในการปรุงอาหารอีกด้วยค่ะ ที่นี่นะคะยังแบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกัน คือโซนที่พักด้านในและโซนคาเฟ่ค่ะ ดีงามสุดๆไปเลย ต้องบอกว่าให้เคลียร์เมมกล้องกันให้ดีๆนะคะ เพราะที่นี่เขาสวยจึ้งมากๆเลย บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ตามขวัญไปชมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะขวัญถึงที่พักของขวัญคืนนี้แล้วนะคะ ก็คือบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ค่ะเย่ตอนนี้นะคะรอเช็คอินอยู่นะคะ ทุกคนเขาก็จะมี welcome drink ให้เป็นแก้วอย่างนี้น่ารักมากเลยเป็นน้ำใบเตยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้ขวัญจะพักห้องไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ระหว่างรอเช็คอินนะคะเขาก็จะมีเมนูอาหารจะมาสอบถามก่อนว่าเราจะทานอาหารเย็นที่นี่ไหมนะคะ ถ้าทานเขาก็จะเอาเมนูมาให้เราเนาะแล้วก็สามารถเลือกนะคะว่าจะทานอะไร แล้วก็เมนูอาหารนะคะ ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเลย แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะคะ ว่าตัวไหนที่มีดอกจันข้างหน้านะคะ ก็คือ ถ้าอยากจะทานก็คือให้สั่งก่อนเลย เพราะว่าถ้ามาสั่งตอนที่จะถึงเวลาจะทานแล้วอะค่ะ มันจะรอนานมาก เพราะว่าน่าจะเป็นเมนูแบบ signature อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาเลือกเมนูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรจะสั่งอะไรทานบ้างนะคะ ทุกคนมัว ตอนนี้นะคะขวัญก็มาอยู่ที่หน้าบ้านพักของขวัญแล้วนะคะ ที่บ้านนอกคอกนานะคะ ที่เนี่ยเขาจะมีเป็นบ้านพักเป็นหลังๆแบ่งเป็นแบบหลังๆของใครของมันเลยนะคะ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมาก แล้วก็แต่ละหลังอ่ะจะตกแต่งแล้วก็ชื่อห้องพักไม่เหมือนกันนะคะจะมีประมาณ 10 กว่าหลัง 14 หลังขวัญจำตัวเลขที่แน่ชัดไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะสร้าง อันใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็บ้านที่ขวัญพักในวันนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านว้าววาบนะคะ แต่ละบ้านก็จะชื่อไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวขวัญพาไปดูข้างในค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะมา เข้ามาเลย ที่พักที่นี่คือ น่ารักมากธรรมชาติมากๆทุกคน เดี๋ยวขวัญให้ดูรอบนอกก่อนแล้วกันนะคะ พอเข้ามาใช่ไหมคะ นี่เลยด้านนี้เลย ก็จะมีมุมให้แบบว่า นั่งเล่นนะคะ มีมุมนั่งเล่นนี่มีตาข่ายเอาไว้แบบว่านอนถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเปิดประตูเปิดกระจกนะคะ หน้าต่างใช่ไหมออกมาจากด้านในได้นะคะ แล้วก็นั่งชิลๆนี่ตอนกลางคืนก็จะมีไฟเปิดไฟตรงนี้ได้นะคะ ก็น่ารักดี ถ่ายรูปได้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ ไป มาค่ะเข้ามาข้างในนะคะ ฟึบ พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย จะมีมุ้งประมาณนี้เลยน่ารักมากทุกคนนี่นะคะ ที่หัวเตียงนะเขาก็จะมีวิทยุ อันนี้เปิดได้จริงๆนะขวัญลองเปิดแล้วเมื่อกี้ นี่ก็จะมีเป็นแบบ น่ารักตรงที่ว่าแบบคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนอารมณ์เหมือนไดอารี่ไหมอะเนี่ยค่ะ คือคนที่มาพักอะค่ะเขาก็จะแบบ เหมือนเขียน เนี่ยค่ะ ว่าแบบ มีอะไรอยากจะเขียนเอาไว้ถึงที่นี่ถึงอะไรมันแล้วพอเรามาอ่านมันน่ารักมากอะทุกคนเนี่ยเขามาพักเมื่อไหร่วันไหนเขารู้สึกว่าเป็นยังไงเนี่ยทุกอย่างลงตัวมาก แล้วเราจะกลับกันมาใหม่อีกครั้งอะไรก็คือขวัญรู้สึกว่าแบบ มันน่ารักมากอะค่ะ นี่มีหลายเล่มด้วยนะ เนี่ยเอาไว้เดี๋ยวคืนนี้ขวัญจะนั่งอ่านแล้วขวัญก็จะมาเขียน เอาไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งขวัญก็เคยมาพักที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่เหมือนกันขวัญชอบตรงนี้มากน่ารักมาก มี3เล่มด้วยกันนะคะที่นี่นี่ ประมาณนี้อันนี้คือหัวเตียงนะคะ นี่เลย แล้วก็ความน่ารักของเขาอีกเหมือนกันนะ ทุกคนนี่เลย ต้องมาให้ดูตรงนี้เลยคือ เขาก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ให้เรานี่เป็นของเขาเลยนะคะค่ามันบ้านนอกนะคะ ตรงนี้เขาน่ารู้สึกว่าเขาจะมีขายด้วยนะคะ ตรงจุดด้านหน้านะ แล้วก็ตรงนี้เลยน่ารักมาก ยินดีต้อนรับคุณสิริพรและคุณพนานะคะ ขอให้มีความสุขกับช่วงเวลาที่บ้านนอกคอกนาขอบคุณที่ฝ่าหลุมมาหาเรา อันนี้ต้องพูดว่า ใช่ค่ะเส้นทางที่จะมาที่บ้านนอกคอกนานะคะ มันไม่ได้เป็นแบบถนนแบบเรียบอะไรซะทีเดียวเนาะทุกคนมันจะค่อนข้างเป็นแบบจริงๆเราทำใจแล้วนะเพราะเรามาพักเราก็หาข้อมูลเนาะมันก็จะเป็นทางขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ยแต่ว่า เราอยากมาพักที่นี่มากนะคะ หลุมพวกนั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยทุกคนมันสามารถมาได้รถยนต์รถเก๋งก็มาได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องหวั่นไม่ต้องกลัวเลยนะโอเค แล้วก็นี่เลยรองเท้าให้ดูก่อน อันนี้รองเท้าใส่ในห้องนะ นี่เขาก็จะเป็นแบบว่ารองเท้าหุ่นนิ่มแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรช้างดาว น่ารักมาก นี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นมุมนี่ให้ดูมุมนี้นี่นะคะที่ขวัญบอกไปเมื่อกี้ว่ามันสามารถเชื่อมถึงกันนะคะ สามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปนั่งเล่นตรงตาข่ายข้างนอกได้ถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ แล้วก็จะมีมุมแบบนี้เลยนี่สามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้ น่ารัก คือน่ารักทุกมุมต้องพูดเลยว่าที่นี่น่ารักทุกมุม มาถึงมุมนี้ทุกคน อันนี้นะคะก็แบบคือรายละเอียดจุกจิกจุกจิกเขาแบบตกแต่งไว้แบบชอบมากอะ่ะ เป็นมุม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นแบบพวกชากาแฟนะคะ แล้วก็เป็นตู้เย็นมินิบาร์ต่างๆ เขาก็จะมีเป็นชากาแฟซองให้เราเหมือนปกตินะคะ เป็นน้ำเปล่า2ขวด คือที่ใส่น้ำก็ยังน่ารักเห็นไหมว่า ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ต้องพูดเลยอ่ะ และอันนี้ก็คือตู้เย็น นี่ทุกคนดูที่จับของเขาคือแบบน่ารักมาก นี่เปิดออกมา นี่นะคะ เป็นตู้เย็นนะคะฟึบ เขาก็จะมีเครื่องดื่มให้เรานะคะ เป็นเบียร์ เป็นน้ำผลไม้ เป็นโค้กนะคะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มในนี้นะคะจะมีค่าใช้จ่ายเนาะ ซึ่งทางที่พักนะคะ เขาก็แจ้งราคาที่หน้าตู้เลยนะคะ แบบว่าชัดเจนมากๆนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ ถ้าใครทานก็ราคาตามนี้เลยนะคะ มา แล้วก็อ่ะอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ฟึบ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไงวะ อ่ะ แล้วตรงนี้เขาก็จะมีเป็นเบอร์โทรเบอร์อะไรต่างๆนะคะ ที่นี่เช็คอินได้บ่าย 2นะคะ ถึง1ทุ่ม นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีเบอร์เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงต่างๆ หรือว่าเราจะโทรสั่งอาหารหรืออะไรต่างๆ เขาก็จะมีแจ้งอะไรต่างๆ ตามนี้เลย ทานอาหารเช้าเริ่มตั้งแต่7โมงถึง10โมง นี่ป้ายก็น่ารัก แล้วดอกไม้ที่แต่งในห้องอะค่ะ มันคือดอกไม้ที่เขาปลูกเองนะ เดี๋ยวไว้ขวัญจะพาไปดูรอบๆในที่พักเนาะ คือน่ารักมาก อันนี้คือดอกไม้ที่เขาปลูกที่นี่เลยนะคะ เขาก็จะมีตกแต่งให้แล้วเปลี่ยนให้ในทุกๆ ครั้งที่มีผู้มาเข้าพักนะคะ และนี่ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะ นี่เลยตรงนี้เป็นดอกไม้จริงนะคะ ทุกคน คือที่นี่เขาใช้ดอกไม้จริงตกแต่งห้องตกแต่งจุดต่างๆ จุดทานอาหารโต๊ะต่างๆ คือเพราะว่าเขาปลูกดอกไม้เองคือน่ารักมากทุกคน ดอกไม้ก็คือตามฤดูกาลเลยนะ ชอบมากๆอ่ะ ถัดมานะคะนี่เลย ประตูบานนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำนั่นเองเข้ามาเลยค่ะ ฟึบ นี่อันนี้คือห้องน้ำของเรานะคะ โซนแรกก็คือ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็เป็นฝักบัว ก็ กว้างขวางนี่ค่ะสบายๆมีม่านรูดแบบนี้ให้นะคะฟึบ นี่ น่ารักดีแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็เขาแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะทุกคนคือใครจะอาบน้ำก็อาบน้ำไปใครจะเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำนะคะตรงนี้นี่ก็ยังมีมุมดอกไม้ตกแต่งให้อีกเห็นไหมน่ารักไหมอันนี้ก็จะเป็นตัว สุขภัณฑ์นะคะตรงมุมนี้คือใส่ใจทุกรายละเอียดเลยขวัญชอบมากเลยอะนี่อันนี้เป็นที่ล้างมือล้างหน้านะคะทุกคนก็มีดอกไม้มีต้นไม้อะไรให้คือชอบมากอันนี้ก็เป็นพวกสบู่ต่างๆเนาะนี่น่ารักมากเลยอันนี้ขวัญใช้ไปแล้วหอมดีค่ะแล้วก็มือไม่แห้งด้วย เขาก็จะมีไดร์ที่ใส่ไดร์ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆน่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า โต๊ะแต่งหน้าอะไรประมาณนี้คือข้างนอกเขาไม่ได้มีกระจกให้นะคะจะเป็นกระจกที่ในห้องน้ำเนาะแล้วตรงนี้ ก็จะเป็นมุมที่เอาไว้นั่งแต่งหน้าได้นะคะตรงนี้นี่เปิดไปข้างหลัง เหมือนเป็นแบบ เป็นบ่อน้ำเป็นคลองเหรอน่ารักดีเนี่ย เปิดไปก็เป็นแสงธรรมชาติเลยนี่น่ารักมากถ้าแบบต้องการความเป็นส่วนตัวก็ใช้ม่านปิดนี่น่ารักไหม แล้วตรงนี้ก็จะเขามีผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดตัวอะไรให้นะคะมาที่นี่ก็ไม่ต้องพกมานะให้หนักอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็มีให้แล้วก็มีมุมดอกไม้อีกเช่นเคยคือดอกไม้ทั่วห้องจริงๆนะทุกคนนี่เลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แปรงสีฟันหมวกคลุมอาบน้ำอะไรต่างๆมีความ ตะกร้าน่ารักไหมน่ารักไปหมดตรงนี้ค่ะความน่ารักของเขาอีกก็คือเขามีเสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อคอกระเช้าให้เปลี่ยนสายถ่ายรูปให้เข้ากับบรรยากาศของที่นี่เนาะเพราะที่นี่เป็นสไตล์แบบเหมือนคำที่เขาชอบพูดกันว่าข้าวมันบ้านนอกเขาก็ชอบพูดกันเขาก็เลยมีนี่เลยทุกคน ขวัญเพิ่งเห็นไม้แขวน ดูดิ ไม้แขวนน่ารักมากทำเอง handmade น่ารักมากทุกคนนี่เลยเราก็จะมีเป็น ผ้าถุงเปลี่ยนให้เปลี่ยนนะคะดู เข้ากันกับสีเสื้อไหมทุกคนเป็นโทนฟ้า นี่แล้วก็อันนี้เป็นผ้าขาวม้าแล้วก็กางเกงขาก๊วยนะคะทุกคนสำหรับคุณผู้ชายก็เปลี่ยนได้หรือคุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นคุณผู้ชายอย่างเดียวแล้วก็มีร่มมีอะไรให้ดูความร่มนั้นก็น่ารักนะคะแล้วก็ เป็นกระเป๋าสานนี่ค่ามันบ้านนอกนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะถือเป็น prop ถ่ายรูปในนี้ได้เหมือนกันคือนี่เลยน่ารักมากประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับในส่วนของห้องน้ำค่ะ ค่ะเดี๋ยวขวัญมาสรุปค่าใช้จ่ายของที่พักวันนี้ให้นะคะ ที่พักนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นศุกร์เสาร์อะค่ะ ราคาจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ขวัญพักวันอาทิตย์เนาะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งสำหรับห้องวาว่าที่ขวัญพักห้องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท รวมอาหารเช้า 2 ท่านด้วยกันนะคะ ประมาณนี้เลยคือน่ารักมากๆ แล้วต้องบอกนะทุกคนสำหรับใครที่ติดทีวีนั้น ที่พักที่นี่ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนก็แล้วแต่ไม่มีทีวีนะคะทุกคนแล้วก็ไม่มี Wi-Fi ด้วยจริงๆ เหมือนกับแบบเขาอยากให้มาพักคือแบบมาพักจริงๆอ่ะมาพักจิตพักใจผ่อนคลายจริงๆ เต็มที่ก็คือ iPad มือถือนะคะ ประมาณนั้นเนาะทุกคนถ้าใครแบบติดซีรีส์ใดๆก็เตรียมตัวโหลดมาให้กันพร้อมเพรียงนะคะพอมาถึงพี่พนักงานเขามาส่งที่ห้องใช่ไหมคะแล้วเขาก็แจ้งสำหรับใครที่มาพักที่ห้องเดียวกับขวัญนะที่บ้านวาวาบนะห้องแรกเลยก็คือต้องเอารองเท้าเอาไว้ในห้องนะทุกคนเพราะว่าห้องนี้เป็นที่รักของน้องหมาของชาวบ้านมากๆนะคะ มันก็จะมีน้องหมาของชาวบ้านอาจจะหลุดลอดเข้ามา แล้วเขาก็จะชอบบ้านหลังนี้ห้องหลังนี้มาก เขาก็จะเอารองเท้าหายไปเลยค่ะไม่สามารถตามเจอได้นะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเก็บไว้ในห้องนะคะ อันนี้เขาเตือนแล้วนะทุกคนขวัญก็รีบเอาเข้ามาในห้องเลย โอเคเดี๋ยวขวัญจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักเลย ที่พักที่นี่นะคะ นอกจากเขาจะเป็นที่พักแล้วนะคะ เขายังเป็นอารมณ์แบบคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ สามารถเข้ามาทานอาหารได้ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะสำหรับใครที่บอกว่ามันจะวุ่นวายไหมอะไรไหมนะทุกคน ซึ่งเขาแยกเป็นโซนเป็นสัดเป็นส่วนมากๆสำหรับลูกค้าที่มาพักแล้วก็ลูกค้าที่มาร้านอาหารหรือคาเฟ่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะวุ่นวายจะอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าจะน่ารักขนาดไหนไปค่ะ เดี๋ยวขวัญจะพาไปดูบริเวณรอบๆที่พักกันนะคะ ของบ้านนอกคอกนาว่าบรรยากาศบริเวณรอบๆจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ที่พักนะคะ เดินตรงไปนี่เลยนะคะ มันจะเป็นบ้านพักเป็นหลังๆนะคะ เดินตรงไปได้เลย แต่ว่าคงไม่ได้พาเดินไปนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวเนาะเราก็จะไม่ไปยุ่งตรงส่วนนั้นนะคะ ของขวัญจะเป็นห้องนี้ค่ะ ห้องแรกบ้านหลังแรกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันค่ะแต่ นี่นะคะ อันนี้คือข้างหลังเดินออกมาจากหน้าบ้านพักนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแปลงผัก นี่มีพี่ๆเขาแบบว่าทำแปลงผักกันอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ชึบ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 
มีแผนที่
นี่เขาก็จะมีแผนที่ให้ดูนะคะ แผนที่ว่าบ้านแต่ละหลังอยู่ตรงไหน ปึ๊บ นี่เลยนะคะ พอเดินเข้าประตูมาเนาะก็จะเป็น ที่จอดรถนะคะ แล้วก็เดินเดินเดินเข้ามา ตรงนี้เป็นส่วนของอารมณ์เหมือนคาเฟ่นะคะ ล็อบบี้ต่างๆ ถ้าเป็นที่พักนะคะ ก็ต้องข้ามตรงส่วนของ ตรงนี้นะคะ คลองธรรมชาตินะคะ ข้ามมา นี่เลยของขวัญหลังแรกนะคะ นี่เลยหลังที่1 แล้วก็จะมีหลังอื่นๆนี่นะคะ 4 5 6 7 8 9 ไล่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 มาอย่างนี้เลยนะคะ จนถึงนี่เลยบ้านมุมุมิมินะคะ หลังที่ 13 เลยนะคะ ก็มีประมาณ 13 หลังนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ไม่ต้องลงไป นี่นะ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับเด็กนะคะที่มาพักเขาก็จะมีตรงมุมตรงนี้ ฟ้าร้องน่ากลัวมากฝนจะตกไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เลย อันนี้เป็นบ้าน น่าจะเป็นบ้านที่เป็นบ้านที่แบบหลังใหม่ล่าสุดของที่นี่เลยน่ารักมาก ดูดิทุกคน ชื่อว่าบ้านติดลมนะคะ ติดลม นี่น่ารักมาก แต่ละหลังก็จะเป็นแบบ โซนๆไปนะคะ เดินเดินได้ดูได้แบบ รอบๆเลยทุกคน น่ารักมาก คือมุมถ่ายรูปเยอะมากนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนแบบชิงช้ามานั่งถ่ายรูปมานั่งเล่นได้นะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้ตรงนี้จะไม่เดินเข้าไปนะคะ เพราะว่าแต่ละห้องพักก็จะมีแขกอยู่เนาะเราก็จะไม่เข้าไปวุ่นวายนะคะ นี่ถ้าเป็นมุมตรงข้ามนะคะกับที่พัก นี่เลยที่ถ้าตามแผนที่นะคะ ก็คือตรงนี้เป็นส่วนของล็อบบี้เป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้เข้าพักนะคะ ก็ข้ามสะพานมาเลยค่ะ นี่มีประตูกั้นอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นโซนนี้เลยโซนนี้เลยทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทุกคน น่ารักมาก ที่นี่นะคะทุกคนค่อนข้างที่จะห่างไกลจากแบบ เขาเรียกอะไรอะเซเว่นหรอบางคนถ้าแบบว่าถ้าใครที่มาพักที่นี่นะคะ แนะนำให้ซื้อขนมนมเนยอะไรต่างๆนะ ติดเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าขวัญลอง search ดูก็คือแบบในละแวกนี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยก็คือเอาติดมาเลยน่าจะดีที่สุดนะคะไปะเดี๋ยวพาไปเดินดู ต่อ จริงๆคืนนี้ขวัญก็อยากให้ฝนตกนะ ถ้าฝนตกมันก็จะแบบ เย็นๆนะ ดูดิได้ยินเสียงอันนี้เสียงอะไรจิ้งหรีดปะ <laughs> ชิลมาก นี่ตรงนี้ <laughs> ขวัญมานั่งนะมันมีสะพาน พอแบบว่าเดินออกมาจาก นี่นะคะ ที่พักนะ ข้ามสะพานมาใช่ไหมคะ ที่จะเป็นโซนแบบคาเฟ่อะไรเงี้ย เดินลงมามันก็จะมีสะพานน่ารักมาก นี่ ระวังตกน้ำนะคะทุกคน นี่ถ่ายรูปได้ คือที่นี่มีมุมถ่ายรูปแบบเยอะจุกๆอ่ะ เอาจริงๆ ชอบมากอ่ะ นี่ตรงนี้เป็นคลอง เขาบอกว่าเป็นคลองธรรมชาตินะคะทุกคน นี่น่ารักมากเลย นี่ เวลาที่ขวัญรอคอยก็มาถึงนะคะ อาหารมาครบแล้วนะคะ ตามที่เราออเดอร์ไปเนาะ ถ้าจะสั่งเพิ่มเพียงก็เพียงแค่กดกิ่งกิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวขวัญมาบอกว่าขวัญสั่งอะไรบ้าง อันนี้ก็คือต้มโค้งปลาย่างนะคะ น่าทานมาก คือปลามาทั้งตัวเลยนะทุกคน ไม่ใช่แค่ชิ้นเล็กๆนะ มาทั้งตัวเลย แล้วอันนี้ก็เป็นผัดหมี่โคราชนะคะ เขามีให้เลือกแบบทั้งหมูหรือไก่ ขวัญเลือกเป็นแบบหมูมาเนาะ มาถึงที่นี่เราก็ต้องกินผัดหมี่โคราชนะคะทุกคน และก็นี่นะคะเป็นไก่บ้านนะคะย่างนะคะ พร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ห่อใบตองมาน่ารักมาก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเอ็นข้อไก่ทอด เอ๊ะเขาเรียกอะไร แหนม เอ็นแหนมอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่เลยร้อนๆเลย และอันนี้ก็จะเป็นสุดท้ายนะคะ เป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะ อยากกินมากเลยน้ำลายแตกแล้ว เดี๋ยวตอนนี้มาค่ะ มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ทุกคนมาลุย ว้าว โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อเย็นของขวัญมื้อนี้ ดูนะคะว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ทุกคนดูเลย แทบจะไม่เหลืออะไรเลยทุกคนคืออร่อยมากจริงๆทุกคนดูโดยเฉพาะส้มตำขวัญกินแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะแล้วก็ต้มโคงอันนี้คือก็อร่อยมากคืออร่อยทุกอย่างเลยจริงๆทุกคนยังไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขวัญขอตัวกลับเข้าที่พักก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันตอนทานอาหารเช้านะคะยังไงฝันดีนะคะคืนนี้บ๊ายบาย
저 노을빛이 담은 하늘의 색감, 이 모든 것을 내가 지면 사라질 거야. 오 너의 하얀 마음에 칠을 해본 다음 사랑에 빠졌어. 오늘은 내 곁에, 내일은 내일에 신발은 벗어줄래. 나는 13가의 Korean man in New York, yeah. 떠나가는 사람을 잡지 마라, alright. 이 노래의 주인공은 bye bye. 이제 내가 가사 쓰지 아아를 마시며 일기장에 쓴 노랫말 노래방에서 아직 거짓말 거지같이 살아. 요즘 난 누가 예술을 배우나 내 글씨나 빠진 오차파 에네르기파 그녀는 가끔 채식주의자 냄새와 맛을 잃은 요리사처럼 슬픈 이야기가 있을까. 코로나가 낳은 사랑 and the melody irony하게 세상이 멈춰졌으니 now ready I gotta get on this ay, 골프와 주식.
ตอนนี้นะขวัญก็อยู่ที่โซนของเป็นในโซนของคาเฟ่ที่บ้านนอกคอกนานะคะโซนคาเฟ่ของเขานะคะจะแบ่งออกเป็น 4 โซนด้วยกันนะคะ มีโซน A โซน B โซน C แล้วก็โซน D โซนที่ขวัญอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าโซน D เนาะโซน D จะมี 2 ชั้นด้วยกันนะคะ อันนี้ที่ขวัญนั่งอยู่จะเป็นโซน D ชั้น 2 ก็จะเป็นมีมุมแบบจัดน่ารักน่ารักแบบทุกมุมน่ารักหมด มั่นใจเลยว่าแบบทุกคนที่มาต้องชอบจริงๆ ถ้าไม่ได้มาพักก็มานั่งทานอาหารนั่งทานที่เครื่องดื่มที่คาเฟ่แล้วจะได้รูปไปแบบจุกๆอย่างแน่นอนค่ะ ประทับใจมากๆ แล้วจะบอกว่า นี่ขวัญสั่งอเมริกาโน่ทานแบบตลอดเลยเมื่อวานก็สั่งวันนี้ก็สั่งเครื่องดื่มเขารสชาติดีมากอาหารอร่อยที่พักดีพนักงานน่ารักเลิศจริงๆทุกคนแนะนำประทับใจนะคะ ตอนนี้นะคะขวัญเช็คเอาท์ออกจากที่พักบ้านนอกคอกนาแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าประทับใจจริงๆนะคะ คือประทับใจในทุกๆอย่างที่มาที่นี่เลยถึงแม้ว่าจะต้องฝ่าหลุมเข้ามาเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ประทับใจจริงๆค่ะหลุมอันนี้คือขับออกมาก็มีหลุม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 เลยนะคะ เพราะว่าในนี้มันจะมีรถบรรทุกเขาเข้ามาแบบขับเข้ามาเยอะ มันจะเป็นเหมือนแบบขนอ้อยขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดหลุมเนาะโอเค เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะที่สรุปที่พักนะคะ ก็คือประทับใจมากทั้งห้องพัก คาเฟ่นะคะ อาหารเช้าอาหารมื้อเย็นคือดีโดยรวมดีไปหมดเลยค่ะ ห้องพักสะอาดพนักงานทุกคนน่ารักมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส อาหารอร่อย กาแฟดีราคาดีนะคะ อาหารราคาดีทุกอย่างคือดีหมดเลย ถ้ามีโอกาสก็คือจะกลับมาพักที่นี่อีกนะคะ เพราะว่ายังมีห้องพักอีกตั้ง10กว่าห้อง 10 กว่าแบบให้เราได้แบบว่าลองมาพักกันดูนะคะ ยังไงถ้าใครมาที่เขาใหญ่ก็อย่าลืมแวะมาที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่นะจ๊ะ